ฮือฮาวงการผู้กำกับเกาหลียอดฝีมือ ตอบรับจับมือผู้กำกับไทยไฟแรง ครีเอทโปรเจกต์ซีรีส์เกาหลี-อีสาน พร้อมสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ไปทั่วโลก ถือเป็นการเปิดตัวโปรเจกต์ที่สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการ เมื่อบริษัท Millisecond ที่มาพร้อมแนวคิด สร้างเสี้ยวพันวินาทีให้แก่โลก ประกาศเปิดโปรเจกต์ซีรีส์ไทยระดับอินเตอร์ ผสานความร่วมมือระหว่างวงการบันเทิงไทยกับผู้กำกับเกาหลี คิมซองโฮ ผู้กำกับชื่อดังเจ้าของผลงานซีรีส์อบอุ่นหัวใจ Move to Heaven ที่สร้างความประทับใจให้คนทั่วโลกมาแล้ว มาร่วมพัฒนาบทและกำกับซีรีส์สัญชาติไทย ผนึกกำลังกับแจ็ค วรรณพงษ์ พงษ์วรรณ ผู้กำกับไทยไฟแรง จากผลงานล่าสุด สาธุ ซีรีส์ทาง Netflix ทั้งคู่มาร่วมงานกัน ถ่ายทอดแนวความคิด ความโดดเด่นของอีสานซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ผู้ชมในระดับโลก
พร้อมไหม
정, 정말 많네요.
โอเคถามพี่ก๊อฟก่อนเลยนะคะ
열 개 넘은 것 같아
그러 게
ถามว่าเออ
요.
요.
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์
일단 꺼꾸 님한테 질문입니다.
Where เอ่อ Where the มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่
일 단 시작점 이 이 프로 젝트 시작 점이 가 뭔 지 여쭤봤 습니다.
ครับ มันเกิดจากเรา จริงๆ Millisecond เนี่ย ย้อนกลับไปประมาณ สอง ปีเรามีเอ่อเรื่องที่เราสนใจเกี่ยวกับภาคอีสานเยอะมากครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
그래 서 예전 에 이산 문화 를 아직 관심이 있는 데 그 관 심이
เราเราพัฒนาโครงการเรายังนึกไม่ออกว่าเราจะเป็นหนังเป็นซีรีส์หรือเป็นอะไรดี แต่มีประเด็นที่เราลงพื้นที่เยอะ
어떻 게 사람 들한 테
จากเดิมเนี่ยเราทำ research base เยอะมากครับทั่วประเทศ
그 전 달 하는 지 고민하 다 가
แต่ว่ามันมีประเด็นที่เราสนใจเกี่ยวกับอีสาน คราวนี้ก็เกิดจากว่าถ้าเราจะทำบทเนี่ยทำยังไงให้เป็นที่น่าสนใจ
고 민하다가
คุยกันในทีมบริหารเลยอยากสร้าง Script Lab ที่เล่าให้ฟังเมื่อครู่นะครับว่าอยากพัฒนา
그 작 품 하 나 를 만 들고 싶 은 데 그래서 그 작 품이
การเขียนบทของประเทศไทยแล้วอยากให้ระดับมืออาชีพของโลกมาช่วยเรานะครับ
만들 전 통 적 해 외랑 같 이
เราก็เลยทำบท
합류하면은 어떨 지 그래 서
ชวน พี่ๆที่เป็นระดับมืออาชีพอยู่แล้ว เราก็เปิดคลาส
스타트업
นักเขียนบทซีรีส์เนี่ยด้วยนะครับ โดยเราเชิญคุณคิมซองโฮมานะครับพัฒนาบทกันไปเรื่อยๆเราได้นักเขียนจากโครงการซึ่งเป็นผลผลิตพอดี
그래서 프로젝 트 그 팀 원들 이랑 같이 얘 기를 하 니까 감독 님이랑 작품 을 하고 싶 다고 말 해 주 셔서
นะครับซึ่งมาร่วมโครงการเราด้วย แล้วก็บทที่เราทำส่งไปเนี่ยปรากฏว่า
감 독님이 초대해 가지 고 네,
คุณคิมซังโฮเองตัดสินใจจากบทที่ทีมเขียนบทไทยเนี่ยทำเพราะมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็
대 본을 그 작 성을 하기로 했습 니다. 그리고 이 산문화 는 사 실은 여러 가 지가 있 는데
เขานึกไม่ออกว่าประเทศไทยมีเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวในแง่รายละเอียดเดี๋ยวอาจจะถามคุณคิมซังโฮว่าไฮไลท์หรือ
우리 가 어 떤 아이 템 을 쓸 건지
สิ่งที่เขาสนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมันเป็นยังไง
그 아이 템을 감독님이 랑 대
แต่ที่มาทั้งหมดนะครับว่าเราอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำ Academy คือ
그리고 그뿐만 아니 라
พัฒนาทีมเขียนบทซีรีส์ของไทยนะครับ
개 발 그 강의
ปีนี้และปีหน้าเราก็จะทำต่อนะครับ
주어 서 네, 이 프로젝 트 시작 했습 니다.
เรามีปีที่แล้วมี Korean Perspectives
작년 에 Korean Perspective라 는
เราก็อยากได้ คน know how ใหม่ๆ จากทางฝรั่งเศสหรือจากอเมริกาถ้าเป็นไปได้ฮอลลีวูดเนี่ยมาช่วยพัฒนาทีมเขียนบทบ้านเราครับ
국 이 랑 프 랑스 랑 기술
นี่ถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงอยากจะหยิบหยิบจุดความโดดเด่นของความเป็น Korean ไม่ใช่ไทยแต่เป็น Korean X เป็น cross กับอีสานนะคะ มันดูเป็นความแปลกใหม่ตรงนี้ค่ะ
ประเด็นที่เราสนใจจริงๆสนใจมา สอง ปีแล้วครับ เรื่องวัฒนธรรมอีสาน จากการลงพื้นที่บ่อยๆ เราสนใจ ประเด็น เกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักเลย แล้วก็ รู้สึกว่าตอนนั้นเราทำ research ครับ ทำงานวิจัยเนี่ยที่ Millisecond ทำงานวิจัยเยอะมาก ฉะนั้นจะเป็นงานวิจัยที่ทำเกี่ยวกับมุมประวัติศาสตร์ มุมวัฒนธรรม เราร่วมมือกับ สาม มหาวิทยาลัยในในภาคอีสานเนี่ยทำข้อมูลเรื่องนี้ขึ้นมา พอได้ข้อมูลมาประมาณหนึ่งมันน่าสนใจมากเลยว่าเราอยากเล่าในมุมของซีรีส์ซึ่งมันมีระยะเวลาให้เล่าได้เยอะพอสมควร แล้วก็ประกอบกันอย่างที่บอกครับว่า สไตล์การเล่าซีรีส์จังหวะของซีรีส์เนี่ยของเกาหลีน่าสนใจและ success case เขามีเยอะ ประกอบกับในทีมเราอ่ะเราชอบ จังหวะซีรีส์เรื่อง Move to Heaven ก็เป็นที่มาทำให้เราพยายามหาตัวคุณคิมซองโฮ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมโปรเจกต์กันครั้งแรกในการทำสคริปต์แหละจนมีวันนี้ครับ
ในส่วนของผู้กำกับที่ต้องมาทำงานร่วมกันทั้งคุณคิมซองโฮเองแล้วก็คุณแจ็คเองนะคะถามคุณคิมซองโฮก่อนแล้วกันว่าอะไรที่เป็นจุดแรกเลยที่ทำให้ตัดสินใจอยากจะมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้
그 감독님도 이번 프로젝트는 어떻게 처음에는 어떻게 결정하셨는지.
아, 네. 일단은 어, 이 전체적으로 지금 골프가 얘기했던 어떤 컨셉이 저랑 저의 어떤 개인적인 취향하고 잘 맞았습니다.
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ทางผู้กำกับคิมอะค่ะ ก็มีความเห็นเดียวกับพี่ก๊อฟมากๆเลย สิ่งที่พี่ก๊อฟคิดหรือว่าเป็นไอเดียของคุณก๊อฟเนี่ยตรงกับใจของผู้กำกับเลย อันนี้จะเป็นสิ่งแรกนะคะ
그리고 한국 문화와 태국 문화와 같이 이렇게 뭔가 같이 해볼 수 있고 그 약간 그걸 가지고 좀 뭔가 재미있는 프로젝트나 이야기를 만들 수 있었,있었을 것 같았습니다.
เพราะว่า เพราะว่าการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเกาหลีกับวัฒนธรรมไทยอะค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ
근데 이제 너무 유능한 감독님과 작가들과 만나게 돼서 더 열심히 한번 잘해보자라는 마음이 들었던 것 같아요.
แล้วก็โดยเฉพาะนะคะได้ร่วมงานกับผู้กำกับดังๆ แล้วก็นักเขียนดังๆด้วย ก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับคิมนะคะ ที่จะต้องกระตือรือร้น
อืม
นะคะ ในผลงานชิ้นนี้ แล้วก็ใส่ใจในผลงานชิ้นนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
อืมอ่ะไปที่คุณแจ็คบ้างเป็นไงคะกับโปรเจกต์นี้มันมีความท้าทายมันมีความตื่นเต้นยังไงบ้างเพราะต้องมาทำงานร่วมกับโอ้โหระดับคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
ครับผม
그래서 잭 감 독님 도
ครับก็จริงๆก็กด กดดันนิดหน่อยครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับแอบติดตามผลงานของคุณคิมมาแล้วก็คิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นการ
이렇 게 유명 한 한국 감독 님이 랑 작 품 같이 하게 되 는 거 소감이 어떤 지.
ได้เห็นมุมมองวิธีการทำงานใหม่ๆมันไม่ใช่แค่แบบว่าแค่การกำกับร่วมกันนะครับมันเริ่มมาตั้งแต่การแบบ
그래서 자기 생각에는 그냥 같이 연출 하는 것 보 다는
พัฒนา พล็อตพัฒนาทรีทเมนต์จนไปถึงแบบ
우리 가
ตัวบทเลยครับ
우 리 우 리 가지고 있 는 생 각 이 어떻 게 조 합 하 는 지 그리 고 한 국
แล้วก็ยิ่งมันเป็นความ challenge มากๆกับการที่ต้องเป็นแบบอีสานกับเกาหลีครับคือแค่คิดมันก็
한 국 시야 에서 는 어떻
ยังนึกภาพ
สนุก
게
เออใช่
แล้วใช่ครับ
보 셨 는 지
แล้วยิ่งเรารู้สึกว่าเรา
나
มีความสนใจในแง่
나 는 어떻 게 보 셨는지 그 거는 같이 아이 디어를 쉐어하 는 거 는 제일 중요하 다고 그러셨습 니다.
ในแง่ของภาคอีสานอยู่แล้วเพราะผมเกิดที่อีสานผมก็อยากจะเล่าอะไรเกี่ยวกับอีสานไปแต่ยังเรายังไม่เห็นช่องที่มันจะเล่าได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้มันค่อนข้างลงตัวมากที่จะมีโอกาสได้ถ่ายทอดสิ่งนี้ไปครับ
มันต้องปรับจูนเคมียังไงกันบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอ่ะเรื่องของวัฒนธรรมทั้งทางเกาหลีเองหรือว่า
그래서 한국 문화 랑 태 국 문화
ครับ
อีสานด้วยอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ contrast กันมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราต้องมาทำงานกับเขาต้องกัน
는 어 떻 게 조합 하는 지 그 아주 어 려 운 지 점인 것 같은 데 어떻게 생각 어떻게 했었는지.
จริงๆมันคือการแชร์แลกเปลี่ยนเลยครับเราค่อยๆเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยน มุมมองให้ให้กันและกันแหละครับว่าเรา
그래 서 먼 저 대 화는 많이 나눠 야 된다 고
ถ้าเกิดเป็นอีสานจะมองยังไงให้เป็นเกาหลีจะมองยังไงครับมันก็เลยทำให้ค่อยๆเหมือนกับเรียนรู้กันแล้วก็ค่อยๆแบบ
들 었 습니다. 한국 사람 이 봤 던 거는
มองไป direction เดียวกันแล้วจากพอมันได้ direction เดียวกันได้ละจากนั้นการทำงานมันก็
봤 던 거 랑 태 국 사람 이 봤 던 거 랑 어떻 게 봤 는지 어떤 그림이 나오는지 그게 중 요한 것 같 다고
ไม่ยากแล้วครับก็จะแบบเหมือนกับอ่ะโอเคเรารู้แล้วว่าเราจะต้องจัดการตรงไหนเราจะมี goal ยังไงครับแล้วก็
그리고 우리 목적 이 어떤
ไปพร้อมกันได้เลยครับ
อืม
건지
음.
목 적 그 먼저
ขออนุญาตถามคุณซองโฮนะคะว่า พอได้มาทำงานร่วมกับทีมงานไทย แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของนักเขียนบทไทยเขาได้มองเห็นอะไรบ้างว่าในฐานะที่เป็นคนไทยหลายคนก็จะยกย่องกันคนเขียนบทเกาหลีผู้กำกับเกาหลีแต่คราวนี้คุณต้องมาทำในใน base ที่มันเป็นทีมเขียนบทของคนไทยอย่างเงี้ยเขามองเห็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์
어, 어, 일 단 사실은 그 한국 작가랑 태국 작가도 스타일이 다르잖아요.
ไทย
그 러면은 한국 작가님이랑 그 이렇게 작업이 같이 했을 때 어떤 매력을 느껴지셨는지.
네. 아, 태국 작가들과 태국 감독님과 여기 태국에서 일했을 때가 훨씬 더 유쾌하고 즐거워요.
이렇게.
네, 그 굉장히 웃음도 많고 되게 재미있 게 하 고 있습 니다.
아, 네 네. 네.
한국에서 많이 싸우기도 하는데 여기는 훨씬 더 즐겁고 재미있는 것 같아요.
네. 네.
จริงๆเราต้องบอกว่าขอชื่นชมนักเขียนไทยเลยนะคะ เพราะว่าผู้กำกับคิมเนี่ยพอได้มาร่วมงานกับนักเขียนไทยแล้วอะค่ะเขามีความรู้สึกว่าบรรยากาศของการทำงานเนี่ยเปลี่ยนไป จริงๆแล้วที่เกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะทะเลาะกันบ่อยนะคะทะเลาะกันบ่อยครั้ง แต่ว่าบรรยากาศของการทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกถึงความอ๋อจะเรียกว่าความสบายก็ไม่ใช่ แต่เรียกว่ามีความติดขันหน่อยๆ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้น ใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็ทำงานด้วยดีกันมากขึ้นค่ะ
이제 한국 작가는 사실 보통 한 명이랑 한 명이 있기 때문에 약간 서로 고집을 부리고 이렇게 설득하는 게 되게 중요한데 여기는 이제 팀이 있고 되게 자유롭게 의견을 주고받을 수 있어서 분위기가 훨씬 더 화기애했던 것 같아요.
นะคะซึ่งจริงๆแล้วที่เกาหลีเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ด้วยความเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยค่ะมันก็จะมีไพรในตัวเองค่อนข้างเยอะ ซึ่งโดยปกติเวลาทำงานเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้มาก เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไปในทางที่ไม่เดียวกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทำกับเขียนนักเขียนบทไทยแล้วเนี่ยเขารู้สึกเลยว่าแบบต่างคนต่างมีอ๋อมีสเปซแบบสบายๆสเปซที่เป็นอิสระที่ทำให้เราสามารถที่จะพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดหรือว่าอยากจะแชร์ไอเดียกันได้ค่ะ
กับกับเรื่องนี้ทำไมต้องถูกใช้เวลาในการพัฒนาบทนานมากกว่าจะเริ่มถ่ายทำก็ปลายปีหน้ากว่าจะได้ดูต้องอีกสองปี อะไรอย่างเงี้ย
그래 서 너무 기대가 큰 데 대 본 작 성 이 매 우 너무 오래 걸린
จริงๆอ่ะเราเราเราเริ่มตามหาช่วงแรกเนี่ยอาจจะตั้งต้นต้นผิดด้วยซ้ำครับเพราะว่าหลังจากคุยกับหลาย
들으셨 습니다.
ๆ คนเนี่ยนะครับ จนกว่าจะถึงคุณคิมสังโฮเขาบอกเลยว่า
왜냐면 은 그 이게
อุตสาหกรรม ซีรีส์หรือภาพยนตร์ของเกาหลีบทเป็นตัวนำพาทุกอย่าง
감독 님이 만나기 전에 과정이 아주 길었 습니 다.
รวมไปถึงผู้กำกับนักแสดงที่เราอยากได้ ฉะนั้นเราเลยตั้ง
그 우리가 원하는
ตั้งหมุดหมายกันใหม่เลยว่าเราพัฒนาบทกันดีกว่าประกอบกับ
출 연, 우 리가 원 하 는 팀, 뭐 여 러 가 지 때문 에 우리가 먼 저 준비 하면 서
ทีมบริหารก็สนใจเรื่องนี้ด้วยว่าถ้าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นประโยชน์นะครับ
마지막에 감 독님이 만나
ต่อไปในอนาคตตอนนี้จริง ๆ คนที่สมัครกันนะครับ เรามี
그 리고 지원 하신 분이 너무 많아요.
นักเขียนบททั้งซีรีส์และภาพยนตร์ เยอะมากเลยนะครับ
너 무 많은 만 큼 관심 이 받을 만 큼 이니 까 그래 서 조심스 럽 게 선택 하면 서
ที่บทเจ๋งๆในการ ในการพัฒนาบทอยู่ในในใน Academy เนี่ย ยี่สิบสามสิบ เรื่องผมว่าน่าสนใจมากแล้วเขาว้าวหลายเรื่อง แต่ว่า
사실은 이십 개, 삼 십 개 스토 리가 있 다 고 들 으셨는데 감독 님 다 보셨 다 고 네.
ผลิตผลของของ Script Lab เนี่ยนะครับ สามคนอยู่ในโปรเจกต์นี้ ซึ่งเป็นนักเรียนที่เรียนกับเขาอีกสองคน
그래 서 그게 그 과정 이 너무 조심스 럽다 고 그러셨 습니다.
เรามีทีมบทห้าคน เราเริ่มทำ บท เรื่องนี้มันมานานก่อนหน้านี้ละ
사실은 대 본 작 성이 진짜 예 전에 해서 였는 데
จนส่งไปให้คุณคิม ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัดสินใจเลย ว่ามาเพราะมัน challenge หลายเรื่องมากว่ามัน cross culture
근데 감독 님이 보 자마 자는 결정 내리셨으 니 까
แล้วมันไม่ใช่ culture ที่เป็น mainstream กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ต
너 무 좋다 고
แต่มันไปอีสานเลยเขาบอกว่ามันท้าทายมากแล้วประเด็นที่ทำให้เขาตัดสินใจร่วมเนี่ย
방 법 이 야기도 아니 고 부 산 이 야기 라는
ซึ่งคุณคิมยังไม่ได้เล่าเนี่ย ผมถามเขาว่าอะไรที่เขาสนใจมาก แล้วแล้วคิดว่า
그래서 자기는 감독님 한 테 여쭤본 적이 있 는데 감독 님이 어떤
ที่อื่นไม่มีแล้วของเราไฮไลท์มาก เขาบอกเรื่อง relationship สัมพันธภาพในครอบครัวของประเทศไทยน่าสนใจมากจากการที่ร่วมงานกัน
어떤 재 밌는 점이 터 치 하시 는지 그래서 감독 님이
ประกอบกับทีมบททำทำ synopsis ทำพล็อตทำโครงเรื่องที่มันน่าสนใจเขาก็เลย
로맨 틱하 는 이야기 가 있다 고
ตอบรับนะครับ แล้วก็แล้วก็มีพี่แจ็คตามมาอีกคนคราวนี้เลยมันกันเข้าไปใหญ่
그래서 나중 에 나 중에 잭 감독님 도 같 이 하게 돼 서 진 짜 재 밌을 것 같아요.
ทีมบทเลยเป็นทีมบทที่ค่อนข้างใหญ่เจ็ดแปด คนทำงานด้วยกัน
ถ้าถามพี่แจ็ค
บทเป็นตัวนำพา
อ่าถ้าพี่แจ็คถ้าเราเปรียบเทียบเอ่อโปรเจกต์นี้เป็นอาหารนี่ก็คือเป็นฟิวชั่นได้เลยไหมเรียกว่าเป็น
그래서 잭 감독님 한테 물어
โปรเจกต์ที่เป็นฟิวชั่นเนาะ
ใช่ครับก็เป็นฟิวชั่นครับผมว่าก็น่าจะเป็นอาหารที่ได้ได้รสชาติแบบถึงสองรสชาตินะครับมีความผสมกินได้ของแบบเกาหลีกับ
보고 싶은 건 데 이 작 품이 만 약에 운동 요 리면 어떤 요리 인지 그래 서 퓨전 요 리라고 그러셨어요.
อีสานความแบบแซ่บๆความสนุกความไลฟ์สไตล์แบบที่เราเคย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 ได้ยินมุมมองจาก
네. 이 산은 원 래 셉 셉이라는 말 가 있는데 셉 셉 이
คนอีสานนะครับคราวนี้เราก็เอามา shape ให้มันมีความเป็นเราอยากทำให้มันดูมีความเป็นแบบเหมือนกับสากลมากขึ้นแต่ยังแต่ยังไม่ได้แต่ยังมีความจริงใจในการทำ
맵 다 맵 다 맛있 다 맛있다 그 런 뜻이거 든요. 그래 서 매 우 면 서 매 우면 서 솔 직 하 고
ทำคอนเจกต์ในความเป็นอีสานอยู่แล้ว
그 리고 약 간 감 동하는
ค่ะ สุดท้ายให้ฝากโปรเจกต์นี้นิดนึงค่ะสำหรับ
ครับ
แฟนๆที่อาจจะรอ
ก็
그래 서 마지막
คอย
น่าจะเป็น step แรกเลย
질문입 니다.
จริงๆ ผมยืมคำคุณคิมนะครับ ที่เราเทคหากันเนี่ย มันจะเป็น first step to make history ด้วยกัน เพราะไม่เคยทำในระดับพัฒนาบทด้วยกันพัฒนา
อ่า
art ตัวละคร พัฒนา setting ทุกอย่างร่วมกันเป็นครั้งแรกอยากให้ทุกคนติดตามโปรเจกต์ครั้งนี้ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากๆแล้วก็
사 실은 그 해왔 던 거 는 작 품가 완성, 대본 을 완 성 한 한 다음 에 그 한국 감독이 랑 같
เราจะได้ร่วมนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอีสานและและเกาหลีนะครับ
이 하는 작업 이 많 이 하 는 데
ไม่ใช่อีสานอย่างเดียวเป็น
근데 지금 애초부 터 우리가 개 발된 도 는 같이 했었 던 거 라
Korean อีสานเนี่ยให้โลกได้สัมผัสได้รู้จักนะครับใน จากนี้ไม่นานครับนิดเดียวสักประมาณสองปีได้ชมได้ชมครับ
아주 재밌을 것 같 다고 들 으셨습 니다.
อ่าโอเคขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
여기까 지입 니다.
มากครับ
감 사합니다.
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป